เนเน่รีวิว EP นี้จะพาไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆ กินลำไยบุฟเฟ่แบบไม่อั้น แวะให้อาหารน้องๆแสนน่ารัก กับที่นี่เมเปิ้ลการ์เด้นจังหวัด kanchanaburi พร้อมแล้วไป มาเริ่มกันที่จุดแรกจุดจำหน่ายบัตรราคาค่าตั๋วจะอยู่ที่ 120 บาทต่อคน
ราคานี้เราจะเข้าได้ทุกโซน แถมสามารถกินลำไยได้ตลอด ที่สำคัญไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะ
และนี่ค่ะเราจะ wristband มาแบบนี้ ต้องบอกว่าได้มาที่นี่ซ้ำเป็นครั้งที่ 3 แล้ว ด้วยสไตล์การจัดตกแต่งดอกไม้ที่ไม่เหมือนใคร คุณจะได้พบกับดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ จะเลือกไปถ่ายกับดอกไม้มุมไหน รับรองถูกใจสายคอนเทนต์แน่นอนค่ะไปเริ่มกันที่จุดแรก เข้ามาเราก็เจอซุ้มผักกันก่อน จากนั้นเราก็จะพบกับจุดเช็ค wristband นี่ค่ะลำไยก็มีให้ตลอดทางเลย แต่ตอนนี้ยังไม่หิวค่ะ เดี๋ยวแสงหมดไปถ่ายรูปกันก่อน และนี่จุดแรกซุ้มดอกไม้หัวใจ
กวาดสายตามมาทางซ้าย มีดอกสร้อยไก่หลากหลายสีเลยค่ะ นี่ขนาดดอกไม้ยังไม่บานเต็มที่นะคะ ยังสวยขนาดนี้เลย แนะนำใครอยากจะมาหลัง 15 ธันวาจะเริ่มบานสวยเต็มที่ค่ะโซนถัดมามาดูดอกม่วงๆกัน ทุกคนมันน่ารักมาก เทคนิคจะถ่ายรูปให้สวย อันนี้ต้องแอบยืนบนคันดินค่ะ ได้รูปสักแชะสองแชะไปที่อื่นกันต่อ มาอีกหนึ่งโซนโปรดค่ะลิ้นมังกร โซนนี้เป็นอีกโซนที่ถ่ายรูปสวยมาก เทคนิคการถ่ายให้ยืนห่างประมาณ 2-3 แถว แล้วก็หาช่อหน้าสวยๆ จากนั้นก็ถ่ายแต่รูปแบบนี้ ใครถ่ายรูปไม่เก่งเซฟเก็บเป็นแนวได้ค่ะ
ต่อไปพาไปดูจุดไฮไลท์ที่เราจะได้เห็นสวนดอกไม้แบบ 360 องศา แต่แนะนำไม่ควรขึ้นเกินครั้งละ 5 คนนะคะ นี่วิวสวยมาก ยังมีโซนดอกไม้อีกหลายจุดเลยค่ะทุกคน แต่น่าเสียดายในมาเร็วไปนิดค่ะ ก็เลยยังไม่บานเต็มที่เลยสำหรับใครถ่ายรูปจนเหนื่อยแล้ว ก็สามารถมาแวะซื้ออาหารในโซนนี้ ซึ่งเขาก็จะมีที่นั่งให้เราพักผ่อนหย่อนใจกันได้สบายเลยค่ะ นี่นั่งพักเหนื่อยกินลำไยแป๊บ โอเค เติมพลังและไปจุดต่อไปกัน นี่ค่ะทุกคน มันคือโซนสัตว์โลกน่ารัก เราสามารถซื้ออาหารมาเลี้ยงน้องเต่าน้องกระต่ายได้ ใกล้ชิดกันแบบ exclusive สุดๆ ต้องบอกว่าน้องๆ หนูๆ ชอบโซนนี้มากที่สุดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโซนน้องไก่ น้องปลา น้องเป็ด และน้องแพะด้วยค่ะ แวะมาให้อาหารและถ่ายรูปกับน้องๆ กันนะคะ วิธีการเดินทางไปง่ายมากสวนจะติดกับถนน เส้นเดียวกับที่จะไปน้ำตกไซโยก ห่างจากมหาลัยราชภัฏประมาณ 5 กิโลค่ะ
เปิดให้เข้าตั้งแต่ 7 โมงถึง 1 ทุ่มบอกไว้ก่อนเลยที่นี่เขาเปิดให้เข้าปีละครั้งเท่านั้นนะ ซึ่งปีนี้เปิดถึงวันที่ 28 มกราคมสวนดอกไม้สวยๆใกล้กรุงเทพแบบเนี้ยพลาดไปแล้วน่าเสียดายแย่ EP หน้าจะพาไปไหน กดติดตามไว้สำหรับวันนี้ไปแล้ว บาย